ออยเมื่อกี้ว้าวมากเลยอ่ะเรามาถึงบ้านออยก่อนที่ออยจะมาถึงใช่ไหมแล้วออยสามารถจะพูดคุยกับเราได้แล้วสามารถที่จะเปิดบ้านน่ะให้เรามานั่งรออยู่ในบ้านได้ด้วย
อือฮึค่ะ อืม สะดวกเนอะ
เออสะดวกมากเลยนี่คือระบบอะไรเหรอ
ของ KOCOM ค่ะ ก็จะเป็น KOCOM Smart Home ค่ะ KOCOM Smart Home ตัวนี้ก็อย่างที่ต้นเห็นเมื่อสักครู่นี้เลย
อ่า
เวลามีคนมาติดต่อ มีคนมากดกริ่งด้านหน้า แล้วเราเนี่ยยังไม่ถึงบ้าน เราสามารถพูดคุยกับคนที่มาติดต่อผ่านมือถือได้เลยแล้วก็กดปลดล็อกประตูให้เขาเข้ามานั่งรอข้างในก่อนได้
อ่า
อย่างต้นมากดกริ่งหน้าบ้านเรา มันจะเด้งมาที่มือถือเรา เราสามารถกดรับเพื่อพูดคุย เห็นหน้าต้น แล้วก็กดปลดล็อกประตูให้ต้นเข้ามานั่งรอในบ้านเราก่อนได้เลย
อ่า อ๋อคือเมื่อกี้นี้ออยเห็นหน้าต้นด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
นวัตกรรมนี้มันสุดยอดมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต้นว่ามันสะดวกมากๆเลยกับหลายๆบ้านเลยทีเดียวแล้วนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง
อืมใช่ เราพูดในมุมของผู้ใช้งานเนาะ
อ่า
อย่างบ้านหลังเนี้ยติด smart home ของ KOCOM ไว้ทั้งบ้าน
อ่า
เวลามีคนมาติดต่อ อย่างสมมติ LINE MAN มาส่งอาหาร แล้วออยอยู่ในครัว ออยไม่สะดวกที่จะวิ่งออกไปข้างนอก ออยสามารถกดรับจากในครัวได้เลยที่จอมอนิเตอร์
อืม
พูดคุยแล้วก็บอกให้ LINE MAN วางอาหารไว้ที่หน้าบ้านได้เลย
เออสะดวกมากเลยอ่ะหรือบางทีเราอาจจะกำลังอาบน้ำกำลังแต่งตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ยังไม่พร้อมจะมาเปิดประตู
ถูกต้องค่ะ
ก็สามารถที่จะควบคุมจากมือถือได้เลย
ถูกต้องค่ะ ชั้น 2 มีมอนิเตอร์อีกอันหนึ่งด้วย
อ่า
ระหว่างมอนิเตอร์ชั้น 1 กับชั้น 2 สามารถคุยกันได้ด้วยอินเตอร์คอม
อ๋อเกิดบ้านหลังใหญ่ๆก็สามารถจะพูดคุย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กันได้ด้วย
ถูกต้อง แล้วเวลาออยอยู่บ้านอย่างเงี้ย สมมติว่าออยล้มตัวลงนอนละกำลังจะนอน
อืม
แต่ว่าลืมปิดไฟชั้นล่างในห้องครัว
อืม
ออยก็สามารถกดเปิดหรือปิดไฟได้จากมือถือออยเลย ไม่ต้องลงมาปิดทีละจุดทีละจุด
ควบคุมได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
รับรองว่าไม่ลืมปิดไฟแน่นอน
ไม่ลืมปิดไฟแน่นอน แล้วอย่างเวลาออยเดินทางไปต่างประเทศ หรือออกไปทำงานอย่างเงี้ย แล้วออยกังวลว่าจะมีใครบุกรุกบ้านเราหรือเปล่าจะมีใครปีนเข้ามาหรือเปล่า
อืมอืมใช่
ออยสามารถเปิดโหมด alarm ไว้ได้ที่มือถือ แล้วเวลามีคนเดินผ่านหรือปีนเข้ามาหรืองัดแงะ มันจะมี notification เตือนมาที่มือถือเรา เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่า เวลานี้วันนี้มีใครปีนเข้ามาหรือเกิดเหตุการณ์งัดแงะเกิดขึ้นที่บ้านเรา
อ๋อก็คือว่าถ้ามีใครเปิดประตูเราจะรู้หมดเลยจากทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในบ้าน
เหรอ
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลก เราก็สามารถรู้ว่ามีใครงัดแงะหรือเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเรา
อ่าเราจะได้รับมือได้อย่างทันท่วงที
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนวัตกรรมเหล่านี้นี่แบบสุดยอดมากๆเลยแล้วต้นคิดว่ามันจะมีความจำเป็นนะในทุกๆบ้านเนี่ยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วออยเริ่มต้นจากบริษัท KOCOM เนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ก็ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อ 15 ปีก่อนที่บ้านเนี่ยไปเกาหลี
อืม
แล้วซื้อสินค้าตัวหนึ่งกลับมา ก็คือตัว digital door lock มาติดที่บ้าน แล้วเราก็เห็นได้ว่าไอ้ตัวนี้มันมีประโยชน์มากเลย ตัวเราอยู่คอนโด เวลาเราจะเข้าบ้านไปทานข้าว เราแค่กดรหัส
อื
ญาติมาจากต่างจังหวัดเวลาเขามาเข้าบ้านเขาก็แค่กดรหัสเข้า
อืม
หรือพี่สาวมาจากต่างประเทศชั่วคราวก็แค่กดรหัสเข้า ทุกคนไม่ต้องพกกุญแจ
อื
สะดวกมากเลย
ม
ยี่ห้อ KOCOM นี้
อืม
เราก็เลยติดต่อไปที่ KOCOM ที่เกาหลี แล้วก็บินไปดูโรงงานเขาที่นู่นทำให้เรารู้เลยว่านอกเหนือจากตัว
อ่า
digital door lock ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการผลิตของเขาแล้วเนี่ย มันมีสินค้าตัวอื่นๆที่น่าสนใจอีก ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
Home Network Home Automation Video door phone Intercom แล้วก็ตัว Bidet
อ๋อหลากหลายอย่างนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เราก็เลยเลือกมา 3 กลุ่มมาทำตลาดที่เมืองไทย
อืม อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างเช่นตัวสินค้า video door phone ก็คือจะเป็นลักษณะของการกดกริ่งเห็นหน้าพูดคุยปลดล็อก
อืม
ส่วนตัว intercom ก็จะเป็นลักษณะของการสื่อสารระหว่างจุดแบบไม่เห็นหน้า
อืม
ส่วนตัว digital door lock ก็คือการเข้าบ้านแบบไม่ต้องพกกุญแจ
อ่า
ตัว bidet ก็คือสุขภัณฑ์ฝารองอัตโนมัติ
อ่ามีด้วย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้แบรนด์จากเกาหลีเนี่ยแตกต่างจากแบรนด์จากประเทศอื่นยังไงบ้างครับเนี่ย
คือออยมองว่าคนเกาหลีทุกคนเนี่ยเกิดมาโตขึ้นมาเนี่ยก็เห็นตัวสินค้าพวกนี้อยู่แล้ว video door phone digital door lock ไม่ว่าจะเป็นบ้านจะเป็นคอนโดลักษณะไหนก็แล้วแต่เขาโตมาแบบที่มีระบบพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราหาของที่มาขาย เราก็ต้องไปดูที่ต้นทางเลยประเทศที่เขาใช้เยอะอยู่แล้วที่เขาผลิตเยอะอยู่แล้วและเป็นนวัตกรรมที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือที่เกาหลี
อืมอืมอืม อืม อ่า
ค่ะแล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยก็จะมีแบรนด์ใหญ่ๆอยู่ไม่กี่แบรนด์ซึ่ง KOCOM ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เปิดมาเกือบ50ปีแล้ว
ครับ อ่ะเกือบ50ปีแล้ว
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋อครับผมแล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท
ค่ะ
DST ได้รับผลกระทบยังไงบ้างไหมครับ
โอเค ออยโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าออยทำระบบ intercom ซึ่ง intercom เนี่ยมันมาช่วยพอดีเลยในเรื่องของการสื่อสารระหว่างจุดลดการสัมผัส
อืม อ่าตอนนั้นคือทุกคนต้องการลดการสัมผัส
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็ทำให้เราได้เจออีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Lectegate ทำให้เราได้เป็น
อืม
Sole Distributor ซึ่ง Lectegate เนี่ยเป็นสินค้าเป็น wireless ทั้งหมดเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น Elderly Aid System ก็คือห้อยคอแล้วก็กดเรียกฉุกเฉิน SOS นะคะ
อืม
ทำให้เราไปเจอตัวใหม่ด้วย Calling System สำหรับร้านอาหารแล้วก็เป็นระบบทัวร์ไกด์เป็นระบบสื่อสารระหว่างจุดแบบไร้สายทั้งหมดเลยยี่ห้อ Lectegate
เฮ้ยตรงเนี้ยเราเห็นด้วยมากๆเลยอ่ะเพราะว่าเว่ลาไปที่ร้านอาหารเนี่ยไม่ต้องคอยโบกคอยเรียกทำให้การบริการเนี่ยทั่วถึง
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องมีพนักงานเท่าที่จำเป็นเท่านั้นก็พอ
โอ้สุดยอดครับ
ค่ะต่อมาเนี่ยเราก็จะมีแบรนด์ที่3เกิดขึ้นด้วย
แบรนด์ที่3อีก
ใช่ค่ะก็หลังจากที่เราเซิร์ฟลูกค้าเกี่ยวกับพวกบ้านอสังหาคอนโดโรงงานบริษัทเอกชนแล้วเนี่ยเราขยับมาเป็นโรงพยาบาล
ครับ
ต่อมาเราเลยมองหากลุ่มลูกค้าอื่นๆเนาะก็คือเป็นพวกระบบใหญ่ขึ้นเป็นระบบเดินสายแบบระยะไกลก็คือ
ครับ อ่า
IP Intercom แล้วก็ IP Video door phone อย่างเช่นพวกสนามบินทางด่วนสวนสาธารณะพวกนี้เราสามารถมีระบบ SOS กด Emergency Bell แล้วขอความช่วยเหลือไปยังส่วนกลางได้อันนี้เป็นแบรนด์ที่3ที่เราเอาเข้ามาทำค่ะ
อ๋อแบรนด์นี้ชื่ออะไรเหรอครับ
CI
อ่า
ค่ะเป็นของเกาหลีเช่นกันค่ะ
โอ
ซึ่งปัจจุบันแบรนด์นี้ขายอยู่ใน
้
ระบบรถไฟฟ้าใต้ดิน สนามบิน แล้วก็โรงพยาบาลใหญ่ๆ
ที่ประเทศเกาหลี
อยู่แล้วใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้เรียกได้ว่าบริษัท
ถูกต้อง ค่ะ
DST เนี่ยก็คือเก็บทั้งทุกสเกลเลยตั้งแต่ระดับบ้าน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ระดับธุรกิจโรงพยาบาลแล้วก็เป็นสถานที่สาธารณะด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้โหในเมื่อครอบคลุมขนาดนี้แล้วแล้วก็มีความจำเป็นกับชีวิตของเรามากขึ้นขนาดนี้เนี่ยตัวออยเองเนี่ยมองบริษัท
ค่ะ
DST ในอนาคตเนี่ยไว้ว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆ เป้าหมายของบริษัท DST ก็คือต้องการหานวัตกรรม
ครับ
เพื่อช่วยอำนวยความสะดวก
อ่า
เพิ่มความปลอดภัย
อืม
แล้วก็ในราคาที่จับต้องได้สำหรับคนไทยทุกคน
โอ้โหตรงนี้สำคัญมาก
ไม่ว่า ค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้าน กลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก ร้านอาหาร
ๆครับ
หรือพื้นที่สาธารณะต่างๆ อย่างเช่นสวนสาธารณะ รถไฟฟ้าใต้ดินทางด่วนค่ะ ให้ครบทุกกลุ่มลูกค้าเลยค่ะ
โอ้โหครบถ้วนจริงๆเลยและที่สำคัญคือในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นแบรนด์ Lectergaze ตัว Elderly Aid ตัวช่วยผู้สูงอายุ ชุดหนึ่งแค่เริ่มต้น 800 กว่าบาท
ฮะเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ อย่างเช่นสินค้า KOCOM Wi-Fi CCTV ตัวนี้
อืม
1,450 บาท
เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะรู้จักกับสินค้าของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
DST มากยิ่งขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
โอเค เข้าไปดูได้เลยนะคะ www.kocomthailand.com ค่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยวันนี้ขอบคุณออยมากๆเลยนะให้ความรู้มากๆเลยแล้วก็บ้านสวยมากๆเดี๋ยววันนี้
ค่ะ เฮ้ยขอบคุณต้นนะ ขอบคุณต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
พาชมบ้านแล้วก็ชมระบบของ KOCOM เพิ่มเติมได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
โอเคไปกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ